ครับในวันนี้เนี่ยผมได้ไปนั่งคุยกับเพื่อนมาไว้นะทุกคนคือเพื่อนผมอ่ะมันเล่น RO ถูกไหมแล้วผมก็เลยไปนั่งถามมันนะครับว่าเนี่ยผมเล่นอาชีพนี้เนี่ยอาชีพ Hunter เนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนมาเป็น snipe แล้วมันจะต้องอัพ status ยังไงใช้ของอะไรบ้างนะครับแล้วก็ skill เนี่ยเฟืองเนี่ยจะใช้อัพแบบไหนบ้างซึ่งมันก็ให้คำตอบผมมาคร่าวๆแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ต้องไปทำตามที่มันบอกซึ่งผมก็ยังทำได้ไม่ครบนะครับยังไงก็น่าจะค่อยๆบิวไปนะครับแต่วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันทุกคนนะครับว่ามันสามารถเล่นแบบนี้ได้นะมันสามารถบิวตัวละครให้มันโหดขึ้นได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับสำหรับสายอาชีพนี้สายฟรีก็เล่นได้นะครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับว่าผมจะบิวออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนเนี่ยฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกคนไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะว่า status ที่ผมจะอัพแล้วก็ของต่างๆที่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับทุกคนไป ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม ROM Classic นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะนั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมบริการร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึงตี 2นะครับปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคนบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถตรวจสอบได้อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Gogo Muffin หรือว่าจะเป็น Delta Force เนี่ยครับก็สามารถเติมได้ราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะอย่ารอช้านะครับเติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเองราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคนใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ Line @TopUpGamer นะครับแล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคนหรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าในมือผมถืออะไรอยู่ <laughs> นั่นแหละครับนั่นก็คือธนูปูนั่นเองทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกันนะครับเรื่อง status นะครับ status เนี่ยหลักๆของอาชีพ sniper หรือว่า hunter เนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เปลี่ยนกับธนูนะครับผมจะใช้ AGI Dex และ Luck นะครับ3ตัวนี้เป็นหลักเลยทำไมถึงต้องอัพตรงนี้นะครับ AGI เนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสาวได้ไวขึ้นหรือว่ายิงได้ไวขึ้นนั่นเอง Dex เนี่ยมันจะไปอิงกับ skill เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ามันทำไมถึงต้องอัพให้เยอะนะครับแล้วก็ความสามารถของ Dex เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถยิงโดนนะครับถ้าเกิดเจอ monster หรือว่าคนเนี่ยที่มีค่า flee สูงๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถยิงเขาโดนได้นะครับเพราะว่าค่า Dex เราสูงนั่นเองส่วนค่า Luck เนี่ยมันคือความโชคดีนะครับสำหรับในเกมนี้เวลาเราลง luck ไปเนี่ยมันอาจจะมีการที่แบบยิงแล้วนกออกบ้างออกไปตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันจะทำให้เรานะครับได้รับผลจากตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือค่า luck เนี่ยจะทำให้เราเนี่ย cri บ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งธนูเนี่ยอาชีพ hunter หรือว่า sniper ranger อะไรเนี่ยนะครับมันจะเน้นหนักไปทางค่า critical นะครับทุกคนหลายๆหลายๆอาชีพก็อาจจะเน้น cri เหมือนกันอย่างเช่น Knight cri อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นสายไหนแต่ส่วนตัวผมเนี่ยเล่นสาย ADL cri จะเป็นการยิง damage ธรรมดาแต่ว่ามันติด cri นะครับจะแรงมากๆทุกคน มันจะแรงกว่านกอีกนะจากที่ผมไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมาจากหลังจากที่เพื่อนบอกแล้วนะครับ เริ่มแรกมาเนี่ยอัพ status ยังไงได้บ้างนะครับสำหรับสายอาชีพนี้เนี่ยหลักๆเลยผมตอนแรกที่ผมลงอ่ะคือผมจะอัพ DEX เนี่ยให้ได้ประมาณ 40 ก่อนนะครับ และหลังจากนั้นนะผมก็จะไปเน้นหนักทาง AGI เป็นหลักเลย ต้องการให้ตัวของผมเนี่ยมันได้ยิงไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน Luk เนี่ยก็อาจจะแบ่งจาก AGI มาลงบ้างอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้มันมี critical ติดมาบ้างนะ แล้วก็นกออกไปฉกได้นะครับโอเค พอเราอัพแบบนี้แล้วเนี่ยหลังๆแล้วนะครับ เราก็ค่อยมาเปลี่ยนอัพอีกทีนึง ซึ่งตอนนี้เนี่ย status ที่ผมจะลงเน้นหลักเลยนั่นคือ DEX นะครับ ทำไมถึงต้องลง DEX เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกทุกคนนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น status คร่าวๆนะครับที่ผมใช้นะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ได้อัพแบบนี้หรือว่าอัพแบบนี้ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือใครมีวิธีการอัพอย่างอื่นเนี่ยสามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะเผื่อผมจะเอาไปลองอัพบ้างนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น skill ของสายอาชีพนี้บ้างแล้วแหละ sniper นะครับ ซึ่ง skill ของสายอาชีพ sniper เนี่ยหลักๆเลยตอนที่เป็น archer เนี่ยนะครับผมเล่นเป็น double staff นะครับ คือจริงๆมันต้องลง arrow เนี่ยแหละ เอาไว้ในเคลียร์ดันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ผมลง double มาก่อนแล้วแหละ อันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไป re ลงอีกทีหนึ่งตอนที่จะไปลงพวกหอพวกอะไรเงี้ย เพราะว่าไอ้ skill ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีของมันคือมันสามารถช่วยให้เราเนี่ยสามารถเคลียร์มอนได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมอนในหออะไรพวกเนี้ยมันจะค่อนข้างเป็นหมู่นะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยในการเคลียร์มอนได้ และ skill สำคัญของสายอาชีพนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มระยะการโจมตีนะครับ ระยะเนี่ยมันจะเพิ่มแบบถาวรเลยนะทุกคน ซึ่งควรที่จะอัพให้เต็มเลยสำหรับสายอาชีพนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ OI นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มนะครับ DEX 10 เลยนะ ถาวรเลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็น Elemental Arrow นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีมากๆทุกคนให้เราเลื่อนมาตรงนี้ครับ มาอ่านตรงนี้เลย เมื่อสวมใส่อาวุธประเภทโบนะครับ Attack จะเพิ่มขึ้น 30 แล้วก็โจมตีปกติเนี่ยจะเพิ่ม ATK เพิ่มขึ้นไปอีก 100 เลยนะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เมื่อ Elemental เนี่ยมันอัพเลเวลขึ้นเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นทุกๆ 2.25 นะ เพิ่มขึ้นมาทุกๆเลเวลเลยนะครับ แล้วก็ในเลเวลถัดไปเนี่ย อันนี้เนี่ยต้องรอก่อนนะครับ รอที่เป็นคลาสที่สูงกว่า High End อ่ะ เราจะได้ในส่วนของตรงนี้ครับ ซึ่งทำไมผมถึงลง DEX เยอะในส่วนตรงนี้เนี่ยผมได้ตอบให้เพื่อนๆแล้วนั่นก็คือตรงนี้เลยครับ เมื่อโจมตีปกตินะครับ ATK เพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นแล้วมันวงเล็บว่า DEX คูณ 0.5 นะครับ ยิ่ง DEX เราเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันจะเป็นตัวคูณให้กับไอตัว 0.5 ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถยิงได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่ปลดล็อกนะครับ ต้องรอเปลี่ยนเป็น Ranger ก่อน พอเป็น Ranger แล้วเนี่ยเราถึงจะสามารถมาอัพ skill ในเลเวลถัดไปได้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยยิงได้แรงมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกมากๆนะทุกคน ผมเลยเลือกที่จะอัพ Dex อัพ Luck แล้วก็ AGI นะครับ3ตัวนี้เป็นหลักเลย แต่ว่าจะไปเน้นหนักที่ Dex กับ Luck นะครับ ต่อมานะทุกคนก็คือ skill นี้ Angle Snare นะ ตรงนี้เนี่ยทำไมผมถึงอัพมานะครับ จริงๆเนี่ยเราควรที่จะไปอัพอันนี้ไม่ดีกว่าหรอ ใช่ครับทุกคนเราไปอัพ Arrow Shower ก่อนจะดีกว่า แต่ว่าด้วยความที่ผมบางทีไปลงในบอสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ skill ตัวนี้เนี่ยเอาไว้หยุดมอนได้ในบางส่วนนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยยิงฟรีนั่นเองทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าศัตรูเนี่ยมาติด trap ตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะหยุดนิ่งเลยนะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าศัตรูก็ยังสามารถโจมตีเราได้นะ แค่มันติดสถานะเหมือนแบบหยุดเฉยๆอะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดไปเจอศัตรูที่ยิงไกลเงี้ยเราก็ไม่มีผลอะไรนะครับสำหรับไอ้เจ้า skill ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อัพแบบผมก็มาอัพ Arrow Shower ก็ได้นะครับ อัพไปให้เต็มเลย เราจะไม่ลง2 skill นี้นะ แล้วก็มาลง Arrow Shower แบบเน้นๆไปเลยครับ เอาไว้ใช้ในการเคลียร์ดัน ถามว่า skill นี้เนี่ยทำไมถึงไม่ใช้ เพราะว่ามัน เรายิงธรรมดาเนี่ยแรงกว่านะครับ แล้วก็เรามาดูคลาสที่ 2 กันทุกคนคลาสที่ 2 นะครับจะเป็น Hunter และ Hunter เนี่ยถามว่าอัพ skill อะไรบ้าง หลักๆที่ผมอัพมาเนี่ยจะมี 3 skill ตรงนี้นะครับในแถวแรก แล้วก็มาอัพอีก 2 skill นี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมยังอัพไม่เต็ม ถามว่าทำไมถึงต้องอัพอันนี้ อัพอันนี้ หรืออัพอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เรานะครับเพิ่ม AGI นะครับ10 และ Dex 10 ถาวรเลยนะ แล้วก็ skill ต่อมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยยิงลูกศรกระจายนะครับ อันนี้เนี่ยที่ผมอัพไปเพราะว่า 1 เลยนะครับ อัพเป็นทางผ่านเฉยๆ อันนี้เราไม่ได้ใช้จริงๆเลย คืออัพมาเพื่อเป็นทางผ่านให้ Heavy Arrow นะครับ ซึ่ง Heavy Arrow เนี่ยมันดียังไงนะครับ เวลาเรากดยิงศัตรู1ครั้งนะครับ เหมือนเวลาเรายิงบอสเนี่ย สร้าง damage ต่อเป้าหมายเดี่ยวเนี่ย 475 แล้วยังทำให้นะครับใน 9.2 วินาทีต่อมาเนี่ย เป้าหมายจะได้รับความเสียหายมากขึ้นนะครับ 30%เลยทุกคน มันก็จะทำให้เราเนี่ยยิงศัตรูหรือว่ายิง monster ได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้แหละผมก็เลยเลือกที่จะอัพมาด้วยนะครับ แล้วก็ Beast Beat เนี่ยตรงนี้เนี่ยว่าทำไมถึงอัพมาก็เอาไว้ให้นกเนี่ยมันออกได้นะครับ แล้วก็คือเนี่ยตามนี้เลยนะทุกคน มันพอมันมีตัวนี้มาเนี่ยเราก็จะมาอัพ Base Battery นะครับ เพื่อ Wild Beast สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 60% แล้วก็ในส่วนของ High Class หรือว่า Sniper เนี่ย ถามว่าอัพ skill อะไรเป็น skill แรก ๆ เลยก็คือนี่ครับ นี่ True Sight นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถยิงนะครับได้แรงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าค่า status ทั้งหมดเนี่ยบวก 5 ATK 10 cri 10 นะครับ ต่อเนื่องเป็นเวลา 60 วินาทีนะทุกคน ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยยิงได้แรงมากยิ่งขึ้นจริง ๆ ครับ แล้วก็ skill ต่อมาที่อัพเนี่ยจะเป็น skill นี้ครับ Frenzy Awakening เนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อศัตรู มี HP ต่ำกว่า 30 เนี่ย โอกาสที่เราจะ cri นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้น 12%แล้วก็โอกาสที่จะเรียก Wild Beast เพิ่มขึ้นอีก 12 เลยนะทำให้เราเนี่ยแรงมากขึ้น เพราะว่ามันจะไป co กับตัวนี้ครับ Trump Timer นะครับ ตัวนี้เนี่ยทุกครั้งที่ Wild Beast ทำการโจมตีหรือว่ามันออกไปเนี่ยนะครับ เราจะได้รับ ATK เพิ่มขึ้นอีก 8%เลยนะทุกคน เพิ่มได้มากสุดเนี่ย 3 ครั้งนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยมีผลต่อวินาทีเนี่ย 3 วินาทีเลยนะ คือแบบดีมากๆครับทุกคน 2 อันเนี้ยมัน co กันอยู่นะ แต่ว่าไอ้ True Sight เนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็น skill ที่ผมใช้แล้วผมคิดว่ามันแรงขึ้นมามากจริง ๆ ครับ ลองดูนะทุกคนลองดูคือแบบมันดีมากๆจริงๆ แล้วส่วนในของอันนี้เนี่ยผมยังอัพไม่ได้นะครับ ต้องรอก่อนนะ ในส่วนของ Ranger นะครับยังไงก็ต้องรอนะ เอ้ยนี่แหละครับ คือ skill ทั้งหมดของคลาสนะ ทั้งหมดเลย sniper แต่ว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ได้อัพเพิ่มนะครับ แล้วก็อ้าวอีก skill หนึ่งเมื่อถึงแล้วนะครับ ก็ให้อัพตัวนี้ด้วย Wind Walk นะครับ Wind Walk เนี่ยเป็นวิชาตัวเบานะครับ ก็คือมันจะเพิ่มค่า Movement Speed ให้เราเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็ค่า flee เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จะทำให้เราวิ่งไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองทุกคน อัพไปด้วยนะครับสำหรับ skill นี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆของ skill ตอนนี้นะ ทีนี้นะครับเราไปดู rune กันบ้างดีกว่า rune ที่ผมเลือกอัพเนี่ยผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมแล้วแหละ หลายๆคนเนี่ยก็อัพหลากหลายแบบมากเลยนะครับ คือมันไม่ค่อยตายตัวสำหรับตัว snipe เนี่ย มันอัพได้หลายแบบจริงๆ มันจะไม่มี rune ที่แบบเน้น skill อย่างพ่อค้าในคลิปที่ผมทำไว้ใช่ปะมันก็จะเป็นรถเข็นแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในของ snipe เนี่ยที่ผม ลองอ่านดูมาแล้วนะ ทุกคนมันจะเลือกแบบ ค่อนข้างเจาะจงไปนิดนึงนะ อย่างเราเนี่ย สมมติว่าผมจะอัพเนี่ย rune ใช่ไหมผมก็จะเลือก rune ที่ไปเพิ่มในส่วนของElemental Arrow นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยที่ผมไปอัพมานะ เพราะว่ามันจะบวกของนี่เลย ATK เพิ่มขึ้น 0.75 ทุกเลเวลนะครับ ก็คือเราอัพ Arrow เนี่ยไปทั้งหมด 10 เลเวลใช่ป่ะ มันก็คูณด้วย 10 อ่ะ 0.75 คูณ 10 อ่ะ มันก็จะกลายเป็น 7.5 นะครับ แล้วก็มี ตรงไหนอีกนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อันนี้เป็นทางผ่าน ตรงนี้เป็นทางผ่าน นี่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 ครับ ATK เพิ่มขึ้น 1.5 ทุกเลเวลนะครับ เนี่ยสองอันนี้เนี่ย คือผมอัพมาก่อนเลย มันเป็น Elemental Arrow 1 กับ2 มันอยู่ติดกันเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเราอัพไปแล้วเนี่ย มันก็ได้บวกขึ้นมาเยอะเลย หลักๆของธนูจากที่ผมความเข้าใจผมเองอะ่ะ มันจะไปเน้นพวกเนี่ย พวกที่เพิ่ม ATK บวก 2.1 หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยครับที่มันไปเน้นทาง ATK เป็นแบบเม็ดย่อยๆ อย่างเงี้ยนะครับ หลักๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบ โดดเด่นขึ้นมาผมก็เลยเลือกอัพไม่ถูกเหมือนกันตอนแรกอะ่ะผมก็มาค่อยๆนั่งไล่ดูว่าอะไรเนี่ยมันจะพอที่แบบว่าจะไป support ตัวเราได้บ้างนะครับก็มาเจออันนี้แหละ Elemental เนี่ยเพราะว่ามันไปเพิ่ม ATK ไงมันก็จะทำให้เรายิงแรงขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมีเทคนิคการอัพแบบอื่นเนี่ยก็สามารถบอกกันได้นะแต่ถ้าเกิดผมอัพ Arrow Shower มาเนี่ยผมก็อาจจะมาอัพ rune ที่เป็น Arrow Shower แต่ว่าผมไม่ได้อัพมาไง แต่ถ้าเกิดอัพเนี่ยมันก็น่าจะแรงแล้วมันสามารถเคลียร์มอนได้ไวมากด้วยนะครับสำหรับ skill นั้นอ่ะ แล้วก็ rune ต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไป support ทางนั้นด้วยนะก็จะมี rune ที่เพิ่มเกี่ยวกับไฟก็ทำให้แบบว่าใช้ลูกธนูไฟยิงแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ต้องลองดูนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมอัพมาทางนี้ก่อนนะณตอนนี้นะครับเดี๋ยวต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปเพราะว่ามัน rune มันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะทุกคนมันเยอะมากๆอ่ะ ดูดิเต็มหน้าไปหมดเลย ก็ไม่รู้จะเลือกทางไหนได้นะครับในการอัพ rune ต่างๆทีนี้นะครับเรามาดูของกันสักหน่อยแล้วกันนะคือผมยังไม่ได้แนะนำของเลยคือแนะนำ skill status อะไรไปแล้วแหละแต่ว่าของที่จะแนะนำเนี่ย ก็เลยขอมาแนะนำในช่วงสุดท้ายแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับสำหรับของที่จะใช้เนี่ยแล้วก็ มันใส่ได้หลากหลายมากๆไม่จำเป็นต้องเหมือนผมก็ได้นะครับหลักๆเลยนะครับสาย ADL ธนูปูเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้กันนี่เลยครับให้เรามาดู status ตรงนี้มันบอกว่าบวก luck 5นะครับบวก cri damage บวกอีก15เลยนะคือแบบ cri จัดจ้านแรงด้วยนะครับแล้วก็ข้อแม้ของมันคือเมื่อเราอัพ luck ถึง90เนี่ย นะครับ cri มันจะบวกอีก 10% เลย cri damage เนี่ยบวกขึ้นมาอีก 10% เลยนะถือว่าเยอะมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเราเนี่ย refine หรือว่าตีบวกของมันเนี่ยไอ้เจ้าธนูตัวนี้นะครับไปจนถึงบวก5เนี่ยก็จะเพิ่มอีก 5% เลยนะครับ ถ้าเราบวกขึ้นไปถึง15บวกขึ้นมาอีก 15% และเมื่อเรานะครับอัพไอ้เจ้าธนูตัวนี้เนี่ยนะครับให้มันเป็นแบบนี้ เนี่ย นะครับมันก็จะบวก AGI บวกอีก5 cri damage บวกขึ้นมาอีก10นะครับทุกคนคือ มันดีมากเว้ยทุกคนมันดีจริงๆนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องมาบวกแหละนะครับคือขั้นต่อไปของผมมันก็จะเป็นสีม่วงแล้วธนูปูนะเดี๋ยวค่อยมาอัพแล้วก็ในส่วนของ Enchant ตรงนี้เนี่ยผมก็เดี๋ยวต้องมาทำอีกแหละ นี่แล้วก็คุณสมบัติในการอัพเลเวลนะครับอัพเลเวลตรงนี้หมายถึงอะไรไอ้ตรง IV ตรงนี้นะตรงนี้นะครับมันจะมาบวกในส่วนของตรงนี้นี่ ATK บวก50ขั้นที่1ขั้นที่2 ATK บวก5 ATK บวก60บวก luck นะครับขั้นที่3 ATK บวก70บวก luck นะครับและขั้นที่4ก็เมื่อโจมตี cri มีโอกาสใช้ skill Accurate นะครับตรงนี้เนี่ยก็สร้างความเสียหายโจมตีระยะไกลบวกอีก10แล้วก็ต่อเนื่อง5วินาทีนะครับซึ่ง นี่แหละคือสาเหตุที่เขา ใช้กันนะครับทุกคนนี่แล้วก็ถามว่าในส่วนของโล่เนี่ยจริงๆโล่ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมยังหาไม่ได้นะครับมันจะเปลี่ยนเป็นเหมือนคล้ายๆวงแหวนเป็นแหวนอะไรสักอย่างนะแต่ว่าผมไม่ได้ทำตรงนั้นมายังทำไม่ได้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะใช้ ของจากดันก่อนนะครับคือใครที่ไม่มีงบประมาณเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปลงดันนี้ไว้ทุกคนเราไปลงเก็บดันก่อนเลยนะครับเนี่ยดันอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยลิฟต์เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะได้พวกของพวกนี้มาเราก็เลือกใช้ตามสายเลยอย่างนี้บวก luck 6นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะบวก INT นะครับสายใดสายหนึ่งอ่ะคือเล่นสายไหนอ่ะเลือกเอาเลยนะครับมันมีครบทุกสายตามที่เราต้องการอยู่แล้วล่ะนะครับก็จะมีนี้ แล้วก็ต้องไปรออีกทีหนึ่งครับตอนเลเวล80มั้งมันจะปลดล็อกดันมาอีกอันหนึ่งซึ่งตรงนั้นนะเราจะไปหารองเท้าได้นะแล้วก็เครื่องประดับนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังหาไม่ได้นะทุกคนอ่ะลองมาลงกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะทุกคนก็คือเสื้อสูทนะ snipe suit นะครับ snipe suit เนี่ยผมเห็นเขานิยมใช้กันเพราะว่านี่เลยครับเมื่อ luck เราเนี่ยถึง 120 นะครับมันจะบวก cri damage เนี่ยบวกขึ้นไปอีก 5% นะครับแล้วก็เราจะได้ตรงนี้ครับ Max HP บวกอีก 1,200 Equipment Attack Speed บวกอีก 6% จะทำให้เราเนี่ยสามารถยิงได้ไวขึ้นนั่นเองทุกคนแล้วก็ค่าฟรีบวก 25 นะครับ เป็นไงของทุกอย่างที่ทำนะตรงนี้เนี่ยใช้ทุนทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะทุกคนใครที่เป็นสายฟรีแนะนำว่าให้ไปลงดันนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วใช้ของในดันทั้งนั้นนะครับจะทำให้เราฟาร์มได้เหมือนกันนะทุกคนคือถ้าเรามาทำของเนี่ยมันต้องใช้เวลาหน่อยนึงอันนี้ผมหมดไปก็เยอะอยู่เหมือนกันนะกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับแต่ว่านี่ก็ยังไม่สุดหรอกก็ได้ประมาณหนึ่งอะแบบเริ่มต้นเลย basic basic เลยนะครับนี่ครับก็ลองมาทำกันดูถ้าเกิดมีงบประมาณอันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนแหละแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนส่วนรองเท้าตรงนี้เนี่ยที่ผมใช้อันนี้นะครับผมอยากได้ AGI ได้ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็นี่เลยครับจริงๆมันต้องเป็นมันจะต้องใส่ undershirt ด้วยนะแล้วก็เนี่ยเทดดี้คือมันจะผสมกันอะไอตัว รองเท้าตัวนี้กับไอตัวที่เป็นเสื้อกล้ามนะครับพอบวกกันแล้วเนี่ย มันจะได้โจมตีกายภาพบวก 3% แล้วก็ cri อะไรพวกนี้เนี่ยซึ่งไอตัวเสื้อกล้ามตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้มาเว้ยจริงๆอ่ะมันต้องหามาใส่นะครับแล้วก็อัพขั้นให้มันเป็นแบบนี้นะครับก็คือ IV ก็คือขั้น4แล้วก็อันนี้IVV 5 6 7 8 ก็คือขั้นสุดท้ายเลยนะครับก็คือเป็น undershirt เป็นชุดเสื้อกล้ามอ่ะขั้นที่8เราจะได้ตามนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมยังหาไม่ได้ผมก็เลยเว้นว่างไว้ก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะทุกคน อันนี้ Fairy นะครับ Fairy เนี่ยเป็นของดีของเด็ดเลยนะครับเพราะว่าในส่วนที่มันจะบวกขึ้นมาเนี่ยคือเมื่อเรานะครับ โจมตีทั่วไปมีโอกาสนะมีโอกาส 5% นะครับที่จะได้ Berserker Rank นะครับแล้วมันจะบวก cri นะครับบวกขึ้นแบบ 100% เลยนะทุกคน cri แบบรัวๆเลยนะครับ ต่อเนื่อง 3 วินาทีนั่นเองที่ผมใช้ก็เพราะอันนี้แหละนะครับได้ cri นั่นเอง ต่อมานะทุกคนก็จะเป็นอันนี้ครับ Dog Tooth นะครับ มันเป็นถุงมือนะ ถามว่าทำไมถึงใช้ เพราะมันไปเพิ่มใน DEX นั่นเอง เพิ่ม DEX ขึ้นมาแล้วก็สร้างความเสียหายต่อ monster ประเภท demon นะครับ บวกอีก 5%และถ้าเราอัพขั้นขึ้นมาเนี่ย เราก็จะได้รับ DEX นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกนะทุกคน ยิ่ง DEX เยอะเนี่ย มันก็ยิ่งไปมีผลต่ออะไร ผลต่อ skill นะครับ ซึ่ง skill ที่ผมบอกพูดไปนั่นก็คือ skill นี้ทุกคน Elemental เลยครับ เดี๋ยวต้องรออัพก่อน เนี่ยยิ่ง DEX เยอะเท่าไหร่มันยิ่งไปคูณไอตัวนี้ขึ้นมากเท่านั้นนะครับ นั่นแหละสามารถของธนูมันจะประมาณนี้นะ หลายๆคนก็น่าจะมองเห็นภาพรวมๆแล้วนะ เริ่มแล้วนะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรก็ยังใส่ของทั่วไปอยู่ครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม base EXP นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม movement speed luck แล้วก็ ATK นะครับ แล้วก็ในส่วนของไอ้ใบไม้เนี่ยก็ที่มันแจกมานั่นแหละ ผมก็เลยเอามาใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของสมุดตรงนี้เนี่ยก็เพิ่ม ATK เพิ่ม job นะครับ ยังเวลอยู่ไง ก็เลยต้องใส่อันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้นะครับ โจมตี monster ทั่วไปไม่รวมถึง MVP และมินินะครับ จะได้ แรงขึ้น 5% นะก็นี่แหละครับที่ผมเลือกใส่ของพวกนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยมันต้องซื้อนะ ซึ่งหลายๆคนที่เริ่มต้นสายฟรีเนี่ยไม่มีตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่เวลไปได้เรื่อยๆก่อนนะ ไปเดินกับทัวร์จีนยังไงก็สบายครับเวลไวอยู่แล้ว ประมาณนี้ทุกคนสำหรับของ rune skill status นะครับ ก็น่าจะครบแล้วแหละ น่าจะพอเล่นตามกันได้บ้าง ปรับเปลี่ยนตามใจชอบนะครับ ทุกคนตามงบประมาณของตัวเอง ซึ่งผมก็มีงบประมาณหนึ่งคือยังไม่ได้เติมอะไรเยอะนะครับ ก็มีเติม part ไป1,000แล้วแหละ แล้วก็ไอ้ที่มีเนี่ยก็คือเติมมาตั้งแต่ CBT แล้วครับประมาณ 3-4 พันที่เติมไปอ่ะโอเค ทุกคนคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนที่กำลังจะลองมาเล่นนะครับสาย Hunter Sniper Ranger นะครับ ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงก็ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าจะเน้นหนักไปทางไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะทุกคน แต่ก็จะพยายามนะครับ เป็นเพื่อนกับทุกคนก็คือสายเติมน้อยสายฟรีนั่นแหละนะครับ คือจะพยายามอิงมาทางนี้นะ เพราะว่าคนเล่นสายนี้ค่อนข้างเยอะนะทุกคน โอเคสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคนไปละ เจอกัน